สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจอห์นสันนะคะ หลังจากห่างหายไปนานแสนนานนะคะสำหรับช่องนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรากลับมาด้วยการกินนะคะ นี้เราจะมากินหมูกระทะค่ะ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
อยู่บ้านก็เหงาๆอะเนาะไม่มีอะไรทำเราก็จะมาอัดคลิปกินให้เพื่อนๆดูนะคะอ้าวกล้องสั่น เราก็จะมาอัดคลิปกินให้เพื่อนๆดูนะคะใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ ดูหน่อยนะคะ <laughs> นี่นะคะเราก็จะเทน้ำซุปลงเลย นี่นะคะนี่ก็จะเป็นเนื้อของเรานะคะแล้วก็กุ้งต่างๆนะคะ แบบ กินคนเดียวเวอร์ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นเนื้อสามชั้นนะคะ เราก็จะเอาลงเลยนะคะนี่ feel กินคนเดียวแบบเงียบเหงามาก เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะท่านผู้ชม ผักก็อยู่ในถุงนี้ นี่นะคะท่านผู้ชม น่าอีสมาก อ๋อเราลืมไปอย่างหนึ่งเนาะนี่ น้ำจิ้มของเรานะคะ นี่นะคะ
ขอใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ กุ้งของเราใส่ลงไปทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ต้องแคร์ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ น่าทานมากท่านผู้ชม
กระทะร้อนมากตอนนี้เราขอลดไฟลงก่อนนะ ก็จะเอาปลาลงไปในหม้อนี้ เอาปลาลงไปแล้วก็ปลาหมึกด้วยนะคะ เนื้อปลานะคะเราก็จะเอาลง น่าอีสมาก อยากให้ดูน่ากินมาก เห็นไหมคะ นี่ชิ้นนี้น่าจะได้แล้วน่ะ มันเลิศมากดูสิ เห็นไหมอ่ะ เราก็จะมาชิมคำแรกนะ อร่อยมาก เราก็จะมีเพื่อนคือแมลงวันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นเนาะเราก็จะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้ก็โควิดนะคะ ก็อยากให้ทุกคน รักษาเนื้อรักษาตัวอยู่บ้านนะคะ จะออกไปไหนก็ใส่แมสพกเจลล้างมือป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
ขอเอาเนื้อลง นี่ อุ้ยนี่ร้อน
ตอนนี้กระทะเริ่มมาแล้วนะคะ แล้วชิ้นนี้ก็ได้แล้ว ดูค่ะ ว้าย โอ้ยตกเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหมัก กระทะคือร้อนมากตอนนี้ท่านผู้ชม โอ้ยดีใจกูวะ ขอย่างกุ้งหน่อยแล้วกัน กุ้งเราจะไม่แกะนะคะ เราจะกินแบบนี้เลย ค่อยเลิศ เราก็เปลี่ยนมุมกล้องใหม่แล้วนะคะ เพื่อจะได้เห็นอาหารที่ เยอะขึ้นเนาะ นี้นะคะ เราก็จะกินวุ้นเส้นที่มันสุกแล้ว โอ้ยเดือดมากเลยค่ะ ตอนนี้กระทะปะทุมาก นี่นะคะ เนื้อปลานะคะ ดีแต่ตา ไว้ มาสูนกันเสียปะเนี่ย เราเป็นคนชอบแบบกินผักอยู่แล้วเนาะ คือผัก แล้วเราก็จะกินผักกันค่ะ ช่วงนี้ก็คือลดความอ้วนอยู่เนาะ แต่ว่า มากินหมูกระทะ <laughs> คืออะไรอะ กุ้งน่าจะสุกแล้วนะ ฉันคิดว่านะ ใครชอบกินแบบ ให้มากินหัวกุ้งคือจอนเนี่ย นี่ไหม แบบจับจุ่มเลยนี่ แบบเลิศด้วยนี่ อ้ายนอน กินประตูเลย นี่ไม่ต้องสน ตัวลงไป กุ้งตัวนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะคะ นี่ อ้ำ มามัม เอาวุ้นเส้นลงอีก ตอกไข่ลงไป ตอกไข่อีกลูกหนึ่ง นี่ กินแบบให้จุใจไปเลย กุ้งแบบเน้นๆดูค่ะ นี่ แบบเลิศนะคะ มาเราก็จะกินกุ้งอีกครั้งหนึ่ง นี่ เห็นไหม เรากินทั้งตัวเลยค่ะไม่ต้องสน
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะเหนื่อยแปรเปล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระทะกันไหมพี่บ่าวน้องจะปิ้งให้หากพี่ชายจะให้น้องเอา
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอห์นนี่เพื่อสร้างสรรค์คลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก็ตำกันร้อยแรงหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
บ๊ายบา ย